บทที่ 64 นางงามอสรพิษ หัวหน้าพรรคกระยาจกสะท้านใจเล็กน้อยกล่าวว่า ไฉนรุดมาหมดสิ้น เพิ่งขาดคำ กลางอากาศบังเกิดเสียงเย็นเยียบดังว่าสู่เก่งเยียว ท่านเมื่อมาได้เราไฉนมาไม่ได้ จากนั้นเงาดำพุ่งวาบ ในบริเวณเพิ่มชายชราหน้าแหลมร่างผอมซูบ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกผู้หนึ่ง อสูรอมฤตด่าหน้าเข้ามา ร้องอย่างลิงโลด เล่าตัวมาได้ประเสริฐ หัวหน้าพรรคกระยาจกยิ้มพลางกล่าวว่า วันนี้ไม่ใช่วันศาสตร์ ไฉนปรากฏไฟปีศาจขึ้น ชายชราผอมสู้พอฟัง เค้นเสียงเย็นจะเยียบว่าสู่เก่งเยียว ท่านพอเอ่ยปากก็ก้าวราวคน หัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านคืออสูรไฟปีศาจเข็กน้ำหัวไฉนบอกว่าขอทานเท่าก้าวราวที่แท้ชายชราผอมสู้คือ อสูรไฟปีศาจเค็กน้ำหัวซึ่งจัดอยู่อันดับแรกในห้าอสูรเหนือโลกผู้ที่ไม่ทราบความในยังเข้าใจว่ามันเป็นชายชรา ที่ล้มป่วยมา10 ปีเสียอีกสีหน้าอสูรไฟปีศาจยังคงตายด้านไร้ความรู้สึกกรอกตาขาวตลบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชา เราไม่มีเวลาประทะคารมกับท่านกวาดตามายังอาวเอี้ยงเจียวกล่าวว่า เด็กน้อยนับแต่นี้เจ้านับเป็นคนของสำนักอสูรเราแล้ว ตอนนี้อ่าวยิ่งเกียวรู้สึกพลังที่พุ่งขึ้นสู่ขม่อม ค่อยหยุดชะงักแต่ตลอดทั้งร่างอ่อนระทวยคล้ายเพิ่งฟื้นไข้ ดังนั้นนับแต่อสูรไฟปีศาจปรากฏกายก็คลานที่จะเอ่ยปากพอฟังงงันมูกกล่าวว่า ท่านกล่าวเลวไหลอันใด อสูรไฟปีศาจกรอกตากล่าวว่า นี่เป็นกฎของห้าอสูรเหนือโลก เจ้ากลับสอดคล้องโดยไม่ตั้งใจนับเป็นบุญวาสนาของเจ้า ผู้อื่นแม้คิดหมายยังไม่ได้ข้าพเจ้าพ้องกับกฎข้อใดของพวกท่าน อสูรไฟปีศาจกล่าวว่าพวกเราห้าอสูรเหนือโลก รู้จักแต่ฆ่าคนทำลายชีวิต โดยไม่จำแนกธรรมะอธรรมไม่เคยช่วยชีวิตคนมาก่อน ดังนั้นตรากฎข้อหนึ่งผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกเรา ต้องเข้าสังกัดพวกเรา หาวเยี่ยนเกียวแค่นเสียงดังเฮ้กล่าวว่ากฎที่ประหลาดนักแต่พวกเราทั้งห้าล้วนชมชอบข้าฟันไม่เคยช่วยคนมาก่อน จนบัดนี้ยังไม่ได้รับสิทธิ์แม้สักคนเดียว คิดไม่ถึงจะพบผ่านเจ้ามีนำซ้ำเจ้ามีบุคลิกลักษณะไม่ต่ำสาม นับเป็นเรื่องประจวบเหมาะจริงๆ เอายิ่งเกี่ยวกล่าวว่าอสูรเฒ่า ท่านกำลังฟันไปหรือ เล่าหัวอายุ70-80 ปีไม่เคยกล่าวแปลกปลอมมาก่อน เอายิ่งเกี่ยวเห็นมันกล่าวอย่างจริงจังต้องลอบหัวล่อ แทนที่จะมีโทสะกลับยิ้มพลางกล่าวว่า เช่นนี้เป็นว่าพวกท่านหมายตาข้าพเจ้าแล้ว ไม่ใช่หมายตา หากแต่เจ้าพองกับกฎที่พวกเราวางไว้ เอาเอี้ยงเกียวกล่าวว่าหมายความว่าพวกท่านเคยช่วยชีวิตข้าพเจ้าคราหนึ่ง มิผิด เอาเอี้ยงเกียวกล่าวว่าผู้ใดช่วยชีวิตข้าพเจ้าหรือ เป็นเล่าซาของพวกเราห้าอสูร พลางชี้มือไปยังอสูรอมฤต พลางชี้มือไปยังอสูรอมฤต เอายิ่งเกี่ยวหัวเราะฮาฮากล่าวว่าเป็นมันความจริงคิดเอาชีวิตข้าพเจ้า จนใจที่กระทำไม่ได้ไฉนบอกว่าช่วยชีวิตข้าพเจ้าหรือ อสูรไฟปีศาจแค่นหัวเราะกล่าวว่า เด็กน้อยแสร้งเป็นงมงายหรือ เจ้าดื่มน้ำกันไผ่ผูและน้ำตัดไข้สด ถูกพิษร้ายแรงสองชนิด หากไม่ใช่เหล้าสาพ่นสุราพิษอัคคีเพลิง ใช้พิษจู่โจมพิษ ขับพิษภายในกายเจ้าออกมา7 วันให้หลังอวัยวะภายในเจ้าต้องถูกกลัดกลอนสลาย ในเลยมีชีวิตรอดได้คำพูดบอกกล่าว ไม่เพียงอาวเยี่ยงเกี่ยวงงันวูบ คนในบริเวณก็เพิ่งทราบจิตเจตนาของหัวหน้าพรรคกระยาจก ที่แท้พรรคกระยาจกคิดใช้พิษขจัดพิษให้กับอ่าวเอี้ยงเกียว แต่แรกอสูรอมฤตพอพ่นสุราพิษอัคคีเพลิงออกกลับเสือกใส่อ่าวเอี้ยงเกียวเข้ารับสุราพิษ อ่าวเอี้ยงเกียวหวนนึกถึงหัวหน้าพรรคกระยาจก วางแผนช่วยตน ตนกลับงมงายไม่เข้าใจ ทั้งยังเข้าใจผิดต่อท่าน ถึงกับทั้งละอายทั้งตื้นตันกว่าตามมายังหัวหน้าพรรคกระยาจก แต่หัวหน้าพรรคกระยาจกทั้งไม่มีทีท่าเครียดครึ่งขุ่นเคือง ทั้งไม่ยโสลำพองยังคงวางตัวเป็นปกติ อสูรไฟปีศาจกล่าวอีกว่าเด็กน้อยขบคิดเข้าใจแล้วหรือไม่ห้าอสูรเหนือโลกมีชื่อเสียงเกียรติภูมิหลายสิบปี ผู้ใดไม่คิดกราบกระดานเป็นศิษย์ ชาวเยี่ยงเกี่ยวแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าห้าอสูรเหนือโลกหรือ ข้าพเจ้าทดสอบฝีมือมาแล้ว หามีอันใดน่าแตกตื่นไม่ อสูรไฟปีศาจหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่าเจ้าคิดเข้าสังกัดห้าอสูรตามกฎ หรือคิดใคร่ตายเพราะละเมิดกฎของสำนักเป็นคำพูดเขืองโขนักคล้ายกับอาวเอี้ยงเกียวเป็นเนื้อบนเขียงมันก็มีปานอาวเอี้ยงเกียวตวาดสวนว่าท่านคิดมีผลสุดท้ายเยี่ยงอสูรสัมผัสฟ้าหรือเป็นเยี่ยงอสูรอมฤต อสูรไฟปีศาจเดือดดาลเป็นการใหญ่ตวาดว่าเด็กน้อยหากไม่ให้เจ้าทราบความร้ายกาจเจ้าคงไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ กล่าวจบล้วงอาวุธประหลาดในอกเสื้อด้านหนึ่ง อาวุธนี้คล้ายถุงหนังยาวรีใบหนึ่ง ยาวประมาณ5 เสีย พอคลี่สะบัดก็พองโตขึ้นคล้ายอัดลมเข้าไป แต่รอบถุงหนังเจาะรูเล็กๆมากมายถี่ยิบหัวหน้าพรรคระยาจกไม่เสียทีที่มีภูมิรอบรู้กว้างขวางพอเห็นอสูรไฟปีศาจสะบัดถุงหนังยาวรีออกจึงกล่าว อสูรเฒ่าปีศาจแสดงอาวุธประจำตัวออกมาแล้วซึ่งความจริงในบริเวณนอกจากหัวหน้าพรรคระยาจกไม่มีผู้ใดเคยเห็นอาวุธเช่นนี้มาก่อนหวยกล้วยแต่เสือและตีเชงเต้าเจี้ยงแม้เป็นชนชั้นเจ้าสำนักแต่ไม่มีการติดต่อกับฝ่ายอธรรม ทั้งไม่ยุ่งเกี่ยวกับวังวนบุญคุณความแค้นในยุทธจักรล่วงรู้เรื่องราวไม่มากนัก แต่บัณฑิตเสื้อเขียวสูเก่งเยี้ยวเป็นหัวหน้าพรรคระยาจกมีสิทธิ์กระจายไปทั่วทุกแห่งหน ไม่ว่าเรื่องใหญ่น้อยในยุทธจักรล้วนไม่รอดพ้นจากสายตาพวกมันอสูรไฟปีศาจพอฟังทราบว่าไม่อาจปิดบังหัวหน้าพรรคระยาจกผ่านกล่าวว่ามีผิดของเล่นของเรานี้เรียกว่ากระบอกงูเหมือนพิษถลกหนังงูใหญ่มาเป็นอาวุธ ยามอ่อนนุ่มนิ่มดุจแพรตวน ยามแข็งแกร่งกล้าวดุจเหล็กไหล ทั้งไม่กลัวไฟและไม่เกรงกลัวอาวุธ มันกล่าวจนน้ำลายกระเซ็นเป็นฟูฝอย เห็นคนในบริเวณรับฟังอย่างจดจ่อจึงกล่าวสืบต่อว่า บอกต่อพวกท่านตามความสัตย์เล่าหูทุ่มเทความเพียรพยายามกับของเล่นนี้ไม่น้อย หลังจากถลกหนังงูยังเจาะรูเล็กๆมากหลายบรรจุพิษต่างๆเข้าไป พิษใดพุ่งใส่ผู้ใดก็แล้วแต่ชะตากรรมของแต่ละคน ฮ่าฮ่ามันกล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจัง คล้ายกับคนในบริเวณอย่าคิดหมายหนีรอดจากกระบอกงูเหมือนพิษของมัน หัวหน้าพรรคกระยาจกนิ่งอึ้งไป แสดงว่านึกหาคำพูดโต้แย้งไม่ได้ อสูรไฟพิษเห็นทุกผู้คนปิดปากสนิท สร้างความภาคภูมิลำพองยิ่งกวัดแกว่งกระบอกงูเหมือนพิษไปมา กล่าวกับเอาเอี้ยงเกียวว่าเด็กน้อยได้ยินชัดเจนหรือไม่ หากไม่กราบอาจารย์เข้าสังกัดตามกฎก็ต้องรับกระบอกงูเหมือนพิษของเราสักร้อยครา เอาเอี้ยงเกียวในเลยยอมสยบต่อคำข่มขู่ตวาดว่านี่ไม่ใช่วัดวาอารามปล่อยให้ท่านร้องเร่ขายาอวดสรรพคุณอย่าได้ละมอร้องวุ่นวายไป หัวหน้าพรรคกระยาจกส่งหลีจูและส่งเมงจูสองพี่น้องฟ้าแฝดพอฟัง อดหัวเราะมิได้อสูรไฟปีศาจเดือดดาลเป็นการใหญ่ กล่าวเสียงเกลี้ยวกราด เด็กน้อยไม่รู้ความ ดูว่าเราหูจะอภัยละเว้นเจ้าหรือไม่ เอาเยี่ยงเกี่ยวแม้สลายพิษจากร่างแต่กำลังภายในยังไม่ฟื้นฟูความจริงไม่คิดลงมือ แต่ตนปราศจากจิตขลาดเขลาจึงกล่าวทดลองดูเถอะข้าพเจ้าไม่เชื่อว่า ห้าอสูรเหนือโลกมีฝีมือหน้าแตกตื่นอันใดพลางล้วงธงกันพิษล่าวิญญาณจากอกเสื้อ คลี่สะบัดออกประกายสีทองแปลปราบในความมืดอสูรไฟปีศาจพอเห็นธงวิเศษกล้ามเนื้อบนใบหน้าผันกระตุกเข้าหากันคล้ายรู้สึกเหนือความคาดหมาย กรอกตาไม่หยุดยั้ง หัวหน้าพรรคกระยาจกชมดูจนฉุกคิดขึ้นอสูรเฒ่ามีท่าทีขลาดเขลาหรือว่าขบคิดเล็กน้อยพลันเข้าใจ ธงวิเศษขนานนามธงกันพิษล่าวิญญาณคงมีประสิทธิภาพในการป้องกันพิษ พอได้คิดล่อปิติลิงโลดกล่าวอย่างเชิงว่าหมื่นพิษก็ดีพันพิษก็ดีเมื่อเผชิญวัตถุกันพิษก็ไม่มีประโยชน์แล้วพลางจับตาดูสีหน้าฝ่ายตรงข้าม จริงดังคาดหมาย อสูรไฟปีศาจหน้าแปรเปลี่ยนจนปั้นยากกว่าเดิมกระชากเสียงว่า สู่เก่งเยียวอย่าได้เล่นลิ้นคารมต่อให้เหล่าหูไม่ใช้อาวุธประจำตัวก็สามารถจัดการกับเด็กน้อยนี้อาวยิ่งเกี่ยวพอฟังแค่นหัวเราะกล่าวว่าอย่างนั้นไม่ต้องพร่ำพีไรแล้วลงมือเถอะ อาวยิ่งเกี่ยวหากไม่ได้แสดงธงกันพิษล่าวิญญาณอสูรไฟปีศาจคงลงมือแต่แรกแต่ตอนนี้ บังเกิดจิตกลิ่งเกรง ไหนเลยกล้าลงมือโดยพละการ ดังนั้นปั้นรอยยิ้มกล่าวว่าเด็กน้อยเป็นศิษย์สามสุดยอดบุริมหรือ เอาเยี่ยงเกี่ยวกล่าวอย่างรำคาญใหญ่ต้องทราบดีแต่แซงถาม อาศัยธงวิเศษนี้สมควรทราบดีเฮ้อ พวกเราห้าอสูรเหนือโลก สร้างชื่อขึ้นมาพร้อมกับสามสุดยอดบุริมดังนั้น ไม่ทันกล่าวจบบังเกิดเสียงหนึ่งสอดขึ้น อย่าได้ยกยอตัวเองไป เสียงดังอย่างกระทันหัน ซุ้มเสียงคล้ายนกราตรีร่ำร้องระคายหูยิ่งอสูรไฟปีศาจงงงันวูบหันขวับไปยังต้นเสียงข้างตึกน้อยกล่าวว่า ผู้ใดหรือ ในความคาดคิดของทั้งหมด ผู้ส่งเสียงย่อมต้องทะลวงออกจากดงไม้มีคลาดรอคอยชั่วขณะ ยังไม่พบเห็นแม้แต่เงา กระทั่งเสียงขานตอบก็ไม่มี อสูรไฟปีศาจเดือดดาลเป็นการใหญ่ ตวาดสำทับว่าเป็นตัวอะไร หากเป็นคนสมควรเผยโฉมเป็นภูตผีสมควรเผยเงาเอ่ยถึงตอนนี้ ในเงามืดใต้ชายคาตึกบังเกิดเสียงดังว่า เราพอดีเป็นครึ่งคนครึ่งผี ที่แท้ใต้ชายคาตึก ไม่ทราบนั่งขัดสมาธิไว้ด้วยเงาดำสายหนึ่งตั้งแต่เมื่อใด เมื่อครู่ทุกผู้คนจับตามองท้องฟ้าคนผู้นั้นกลับลอบจากดงต้นเอี้ยง มาถึงใต้ชายคาตึกความเร้นลับพิสดารของท่าร่างออกจะน่าแตกตื่นไปแล้วอสูรไฟปีศาจเห็นเช่นนั้นตวาดว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไรจะไม่แสดงตนออกมา เงาดำนั้นตวาดว่า แสดงตนหรือ พลางยืดกายขึ้น ก้าวชดชอยออกจากใต้ชายคาตึกมาถึงที่สว่างขาวโพลงคาดว่ามีอายุ60-70ใบหน้าคลุมแพรขาวชั้นหนึ่ง ไม่อาจเห็นโฉมหน้าแท้จริง อสูรไฟปีศาจชมดูจนกล่าวว่าหากเป็นคนเลื่องชื่อ ก็ปลดแพรคลุมหน้าลง มาให้เราชมดูโฉมหน้าแท้จริงสักครา สตรีชรากล่าวอย่างเยือกเย็น นี่ไม่มีใดไม่ได้ พลางปลดแผลคลุมหน้าสีขาวมา คนในบริเวณอุทานดังระงม แม้แต่อาวเอี้ยงเกียวก็สูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บถอยกายไปหนึ่งก้าว เห็นใบหน้าสตรีชราปรากฏรอยแผลเป็นสีม่วงคล้ำไขว้ซับซ้อน นอกจากดวงตาทั้งคู่แล้ว ไม่อาจจำแนกจมูกปากได้ สตรีชราหน้าบากผ่านไม่คลุมผ้าคลุมหน้าสยายิ้มเผยเห็นฟันในปากกล่าวเสียงเย็นชาเป็นไรเรานับเป็นคนหรือภูตผี อสูรไฟปีศาจขบคิดแล้วกล่าว ยากนักที่ท่านกล้าเผยโฉมต่อหน้าผู้คนดีที่คนในบริเวณล้วนเป็นยอดฝีมือแห่งยุคหากเปลี่ยนเป็นคนธรรมดาคงถูกท่านข่มขู่จนขวัญฟอตายรอยแผลเป็นสีม่วงบนใบหน้าสตรีชราหน้าบากเต้นระริกกล่าวว่าวันนี้ท่านบอกว่าเราอัปลักษณ์หน้าแตกตื่น หรือลืมเลือนว่าการก่อนเคยบากหน้าฝากรักยอมสยบอยู่ใต้ชายกระโปรงเราคนในบริเวณฟังจนแทบหัวร่อแต่บรรยากาศตอนนี้เขม็งตึงเครียดไม่ว่าผู้ใดก็หัวร่อไม่ออกอสูรไฟปีศาจกูร้องเสียงประหลาดกล่าวว่านางเท่าวิกลจริตท่านใหญ่ไม่ไปที่ริมน้ำส่องดูสารรูปของตัวเอง เราสำนึกตัวดีแต่ท่านลืมเลือนว่าเคยบอกฝากรักต่อเรา ที่เกาหลีชัวหลังจากนั้นติดตามพัวพันเราไปทุกแห่งหนจวบจนถึงช่องเขาบูเกียบ ถูกอสรพิษรัดพันแทบเอาชีวิตไม่รอดภายหลังสามารถฆ่าอสรพิษจึงมีอาวุธอาบยาพิษเช่นทุกวันนี้อสูรไฟปีศาจหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง เบิกตาโปนโตกล่าวว่า ท่านคือนางงามอสรพิษชาวหลีหุนหรือไม่ผิดแม้แต่น้อย ยามนั้นคนในบริเวณเพิ่งทราบว่าสตรีชาราหน้าบากเบื้องหน้าคือนางงามอสรพิษ ชาวหลีหุน ซึ่งมีความงามเรื่องระเบือ จัดอยู่1 ใน 10จอมโฉดชั่ว ครั้งกระโน้น12โฉดชั่วประหัตประหารกันเองล้มตายไป8คน เพียงลงเรือดาวมฤตยูอิ่วฉิกและนางงามอสรพิษชาวหลีหุน2คนอากรดาวมฤตยูบุกรุกหมู่บ้านเหนือพิสดารประมือกับอาวเอี้ยงเกียวถูกกระแทกทำร้ายบาดเจ็บบอบช้ำสุดท้ายส่งหลีจูออกคำสั่งฆ่านำซากศพไปแขวนประจานที่บึงเชาโอตอนนี้10จอมโฉดชั่วที่ลงเรือนางงามอสรพิษเพียงคนเดียวอสูรไฟปีศาจพอล่วงรู้ศักดิ์ศรีของนางสร้างความกล้ากระวนยิ่งกล่าวว่าท่านไฉน นางงามอสรพิษกล่าวเสริมขึ้นไฉนกลับกลายเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ หัวหน้าพรรคและยาจกพลันกล่าวว่านี่คงเป็นผลจากการที่12จอมโฉดชั่วประหารฆ่ากันเองบนภูเขาหุ้นมั่งกระมังนางงามอสรพิษผงกศีรษะกล่าวว่ายังคงเป็นซูเก่งเยี่ยวชาญฉลาดแค่นหัวล่อแล้วกล่าวสืบต่อซึ่งความจริงเรายังมีพลังฝีมือดังเดิมยังสามารถท่องเที่ยวยุทธจักรต่อให้รูปโฉมแปลเปลี่ยนไปจะเป็นอย่างไร อสูรไฟปีศาจตะกุกตะกักว่าเช่นนี้เป็นว่าท่านมีพลังฝีมือรุดหน้ากล้าแข็งกว่าเดิมแล้วนางงามอสรพิษไม่ตอบคำว่าตามมายังประมุขนิกายรวมเอกากล่าวอย่างเคืองโข ดาวมฤตยูอิ่วฉิกถูกนิกายรวมเอกาท่านทำลายไปใช่หรือไม่ประมุขนิกายรวมเอกาไม่ทันตอบคำเสี่ยงอพันมือส่งหลีจูชิงกล่าวว่าไม่ผิด มันบุกรุกหมู่บ้านพิสดารมีโทษฐานสมควรตาย นางงามอสรพิษกล่าวว่า12จอมโฉดชั่วมีพลังฝีมือคู่ขี้ก้ำกึ่ง เป็นเหตุให้ต่อสู้จนบาดเจ็บล้มตายบนภูเขาหุ้นมั่งนิกายรวมเอกาท่านมียอดฝีมือใด กลับทำลายดาวมฤตยูอิ่วฉิกได้ ดาวเยี่ยงเกี่ยวพบวังกล่าวเสียงกังวาน ข้าพเจ้าเป็นคนจัดการกับดาวมฤตยูอิ่วฉิกเอง นางงามอสรพิษหันขวับมา สำรวจมองอาวเยี่ยงเจียวตลบหนึ่งกล่าวอย่างไม่เชื่อถือมันเพลียงพล้ำเสียทีต่อธงวิเศษในมือเจ้ากระมัง อาวเยี่ยงเจียวกล่าวว่าหน้าหัวร่อข้าพเจ้าสามารถเพียงใช้ฝ่ามือเลือดเนื้อทั้งสอง ก็สามารถจัดการมันนี่เป็นความสัตย์จริงแต่นางงามอสรพิษไม่ยอมเชื่อแค่นหัวร่อกล่าวว่าหากแม้อาศัยฝ่ามือทั้งสองข้างของเจ้า ก็สามารถจัดการดาวมฤตยูอิ่วฉิก10จอมโฉดชั่วก็ไม่นับเป็น10จอมโฉดชั่วแล้ว อาวเยี่ยงเจียวกล่าวว่า ว่ากล่าวทางลมปากไม่มีหลักฐานยืนยันยังไม่พิสูจน์ฝีมือดูนางงามอสรพิษบันดาลโทสะร้องว่าประเสริฐมากคิดไม่ถึงมีคนกล้าท้าสู้กับเรา อาวเยี่ยงเจียวกล่าวอย่างปลอดโปร่งเฉยชา ท่านลงมือเถอะ จบบทที่64